อายินดีเข้าสู่ช่องบ้านเฮาพารวยเพชรพารวยครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนป่าตาลกันพี่น้องเฮา วันศุกร์ ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกหก ก็มาเบิ่งงวดวันพุธมันออก ลาวพัฒนามัน เลขบนก็ออก เจ็ดแปดห้า สองตัวล่างก็คือแปดเจ็ดพี่น้อง อันนี้คือของ วันพุธที่ยี่สิบเจ็ด มื้อแลงกับวัน วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกหก ก็ใกล้ ปีใหม่เข้ามาแล้วพี่น้อง ปีหกหกก็สิหมดไปปีหกเจ็ดก็สิมา วันศุกร์ ยี่สิบเก้า ธันวาหกหก ลาว ลาวพัฒนา เซียน ป่า เซียนป่าตาล บนล่างวิ่งลูด บนล่างวิ่งลูด เก้า หนึ่ง บนล่างวิ่งลูดเก้ากับหนึ่งจับคู่ หนึ่งสี่ เก้าสี่ เก้าห้า เรียกเพิ่นกับบหลายคู่เนาะพี่น้องเก้าห้า ฟันให้คือ หนึ่ง ห้าเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งสี่เก้าสี่ เก้าห้า อันนี้คือตัวเน้นของเพิ่น ตัวเน้นเน้นให้ตัวเดียว หนึ่งห้า แต่ของเพิ่นก็มีเลขสามตัวแล้วพี่น้อง ส่วนนั้น วิ่งลูดเพิ่นให้เน้นที่หนึ่ง เน้นที่หนึ่ง หนึ่งสี่ก็จะลืมได้พี่น้องได้อหนึ่งสี่ เพราะว่าบนล่างวิ่งลูดเก้ากับ หนึ่งเน้นที่หนึ่งนี่ เพิ่นเน้นที่หนึ่งส่วนจับคู่เพิ่นเน้นให้ตัวเดียวนี่ เม็ดเดียว หนึ่งห้าตัวเดียว แขนแขนเลยพี่น้อง หมือแรกนี่ ก็มีเลขสามตัวสองตัวแล้วพี่น้อง มีสามเอ้ยมีสาสองตัวสามตัวสี่ตัว มาเบิ่งเลขสามตัวมีสามคู่ หนึ่ง สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้าอันนี้คือตัวเน้นของเพิ่นนี่ เก้าหนึ่งห้านี่เป็นตัวเน้น คือเลขสามตัว อันนี้ตัวเน้น ที่นี่เลขสี่ตัว เลขสี่ตัวก็มี เก้า แปด เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปดอันนี้เลขสี่ตัว มีสองตัวสามตัวสี่ตัว ให้พี่น้องเฮาพิจารณา ดูเพื่อความบันเทิง อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกหกลาวพัฒนาเซียนป่าตาล บนล่างเพิ่นให้วิ่งลูดเก้ากับหนึ่ง เน้นที่หนึ่ง ส่วนจับคู่ หนึ่งสี่ เก้าสี่เก้าห้าหนึ่งห้าเพิ่นเน้นหนึ่งหาได้พี่น้องเด้อ ส่วนสามตัวเนี่ยก็มีหนึ่งสี่เก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้านี่เป็นตัวเด่นพี่น้อง ส่วนเลขสี่ตัวก็เก้าแปดเก้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดพี่น้องเลขสี่ตัว อ้าวขอบคุณเซียนป่าตาลครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งตรงเลขในใจตัวใดก็พิจารณาเบิ่งมาแรกนี่สองทุ่มครึ่ง ใกล้สิปีใหม่แล้ว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมั่นๆเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน พี่น้องท่านใดกำลังจะเดินทางกลับบ้านกลับซองก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย เอา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สบายดีครับผม